อ่าโอเคอยู่นะอยู่นะ นี่ กัดนะ กัดโอ้โห โอเคครับสวัสดีตอนเช้าๆนะครับ มาถึงหมายแล้วนะเดี๋ยวเซตเบรกกันก่อนนะครับ น้ำก็ พอดีพอดีเลยนะ ไม่แห้งไม่แห้งไปไม่ ไม่ลึกไปนะ แต่ไม่รู้จะมีตัวไหมนะครับแถวนี้นะ หายากนะแถวนี้นะ ลองดูแล้วกันครับ ไปครับ หมายแรก เอ๊ะมีตัวขยับนะ มีตัวขยับนะครับไม้แรกนะ นั่น เอาเลยนะ กัดแล้วนะครับ พุ่งมาจากทางขวามือนะ เดี๋ยวผมดูหน่อยว่าอยู่ปะ อ่าโอเคอยู่นะอยู่นะ นี่ ไม้แรกเลยนะเรามา โหออกมาเช้านี้นะ ปลากัดดีครับตอนเช้าจริงด้วย ตัวไม่ใหญ่นะครับนะ นี่นะ นี่ครับ ใช้เป็นกบยางก่อนนะ นี่ครับ โอเค หนึ่งแต้มยามเช้านะครับนะ นี่ครับ ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ นี่ครับไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่ก็สวยเลยนะปลาสวยเลยนะครับ คลองเส้นนี้เหมือนที่บอกนะครับมันไม่ค่อยมีตัวนะ หาตัวยากนะครับถ้ามีมันก็เป็นตัวเล็กๆกันนะแบบนี้แหละประมาณนี้แหละนะไซส์นี้เลย เยอะ ใหญ่ๆนี่เจอยากมากนะครับไม่รู้ไปไหนหมดนะ เมื่อกี้ตีไปข้างหน้าตรงข้างหน้านั้นนะครับมีขยับนะแต่มันมากัดเอาตรงช่วงกลางกลางกลางคลองที่ผมลากมาแล้วนะ โอเคครับแต้มแรกมาแล้ว ไม้แรกด้วย น่าจะเลิกดีนะวันนี้นะ เดี๋ยวมีเวลาแป๊บเดียวนะครับวันนี้นะต้องรีบตีนะโอเคครับไป ชมกันต่อจะมีตัวอีกไหม โอเคครับแต้มแรกนะเดี๋ยวเราปล่อยเข้าไปนะครับ ตัวเล็กนะ ถ้าตัวใหญ่เอากลับนะ ตัวเล็กก็จะปล่อยไปแล้วกันนะครับ นี่ครับแต้มแรกนะ ตัวไม่ใหญ่นะครับนะไซส์กำลังสนุกเลยนะเดี๋ยวปล่อยไปนะครับนะ นี่ไปแล้ว โอ้ กัดโอ้โหกัดไม่โดนนะครับ กัดนะกัดไม่โดนนะ แน่ โอ้โหกัดแล้วปล่อยเลยนะครับนะ เดี๋ยวย้ำๆไปดูนะ กัดไม่โดนนะกัดแล้วนะกัดแล้วปล่อยเลยนะครับพอกัดแล้วปล่อยเลยนะ อะไรวะ หย่อนลงไปเอาเลยนะ <laughs> ไม้นี่หย่อนลงไปเอาเลยนะครับโอ้โห ตีขึ้นกอนะครับแล้วก็ ตกจังหวะตกนะเคาะๆนะ นี่ครับ นี่มาแล้ว ไซส์ดีเลยนะครับนะ ไซส์ดีเลยนะ นี่ครับ ไซส์ประมาณสัก สองขีดน่าจะได้นะ นี่ครับสวยๆเลยนะ เท็กซัสครับ โอเคครับนี่ครับช่อนไซส์ดีเลยนะ นี่ครับ ไซส์ได้อยู่เลยนะครับ ตีไปนะขึ้นกอหญ้านะครับแล้วก็เคาะๆลงมานะ เหยื่อตกแล้วรอจังหวะนิดนึงนะครับนะถ้ามีตัวพุ่งชาร์จอย่างนี้เลยครับ โอเคครับ ไซส์ดีนะ กัดนะ ตัวไม่ใหญ่นะครับแต่กัดนะ นี่เลย มาครับเท็กซัสวันนี้นะเท็กซัสล้วนครับวันนี้ ตัวแรกไซส์ดีนะตัวที่สองนี้ไซส์ก็ เล็กครับแต่ก็กัดสนุกนะไซส์นี้นะนี่ครับ มีอาการนะตีไปทีแรกนะครับ พอทีที่สองนี้ไม่พลาดนะ โอเคครับเดี๋ยวปล่อยไปนะตัวนี้นะ เท็กซัสครับ นี่ครับเอาไปแล้ว มีน้ำนะครับตรงนี้นะเป็นน้ำอยู่นะ กัดโอ้โห กัดโอ้โห กัดนะครับโอ้โหโอ้โห โอ้ยปลาอะไรวะเนี่ย ผมใช้เป็นกบไออะไรนะกบมีผู้นะครับนะ โอ้โหพุ่งออกมาจาก อะไรวะเนี่ยปลาอะไรวะเนี่ย เห็นตัวเลยนะครับกระโดดนะ พุ่งออกมาจากกอนะครับคว้าเหยื่อมับเขาเลยนะ เวรละ มันจะพาเข้าใต้สะพานนะครับผมรีบวัดเลยนะ เฮ้ยผมสายเล็กด้วยนะ พี อี เป็นถักสีนะครับสิบห้าปอนด์นะ ช็อกหน้านี้ยี่สิบปอนด์เองนะครับนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาโทรศัพท์ไว้ก่อน เอาต้องลงละ น้ำไหมเนี่ย <laughs> โอ้โห เหยื่อ action นี้นะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย action คือ ตีไปแล้วก็ กระดกกระดกนะ เอาเลยนะครับนะ อ๋อเข้าป่าแล้วผมเข้าป่าแล้ว ปลาอยู่นะครับแต่มันติดผักบุ้งนะ เฮ้ยผมว่าจะตีรูนี้สักหน่อยนะครับนะ น่าจะปลาช่อนหน่อยนะครับนะ โอ้โห โอ้ปลาช่อนใช้ดีเลยนะ เอ๊ะ ไงวะเนี่ย มาคนเดียวครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหทุลักทุเลน่าดู มันก็ไม่ยอมออกมานะครับเออออกมาแล้วออกมาแล้ว โอ้โหไซส์หืม เฮ้ยห้ามหลุดเลยเด็ดขาดนะ ไซส์นี่ผมโอ้โห นี่ครับมาแล้วนะ ไซส์เจ็ด แปดขีดนะครับเจ็ดแปดขีดอีกนะ เฮ้ยแถวนี้ปลาใหญ่นะ ไม่ค่อยกัดนะครับแต่กัดในตัวใหญ่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูแล้วดูแล้วจะหลุดแล้ว ยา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 ไอ้น้องยา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมใจเย็นนะใจเย็นนะ เดี๋ยวขาดนะครับนะ อืม ต้องให้มันสะบัดหลุดกอผักบุ้งนี้มาให้ได้นะ นี่ครับมาแล้ว เดี๋ยวลากมาก่อนนะ โอ้โห ตัวนี้เกือบกิโลครับ ประมาณ เก้าขีด เก้าขีดถึงถึงกิโลเลยนะตัวนี้นะ นี่ครับดูไซส์ครับ ใหญ่เลยนะ นี่ครับ กินกบหางผู้นะครับนะ แล้วนี่นี่ขอบปากดูดิครับเกือบจะฉีกแล้วนะ จะหลุดเลยเชียว ผมตีไปฝั่งนู้นนะครับเคาะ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 มานะ มัน พุ่งออกมาจากข้างข้างๆนะครับ โอ้โห เฮ้ย เอา เอาเฮ้ยแม่คอกนะ <laughs> เฮ้ยแม่คอก โอ้โหตัวนี้แม่คอกนะครับนะ ใหญ่นะครับโอ้โหดูดิ นี่ครับแม่คอกนะ ผมเห็นลูกมันละโอ้ โทษทีโทษที โทษทีนะครับโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมปล่อยเขาไปนะผมแม่คอกนะ อ่าไม่รู้แม่พ่อคอกแล้วแม่คอกนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะแล้วเดี๋ยวปล่อยเขาไปดีกว่านะครับนะ โอเคครับตัวนี้เดี๋ยวเราก็จะ ตัวนี้เดี๋ยวเราก็จะปล่อยเขาไปอ่ะนะครับนะไซส์ใหญ่เลยนะถ้าไม่ใช่แม่คอกนี้เอากลับเลยนะ นี่นะครับลูกมันอยู่นี่นะนี่ครับไม่รู้จะเห็นไหมนะ ผมก็ไม่เห็นเหมือนกันนะครับนะเพราะว่า อ่าตัวมันนะครับมันอยู่ตรงนี้นะลูกมันอยู่ตรงนี้นะครับ ผมตีข้ามไปฝั่งนี้นะตีข้ามไปแล้วผมก็ลากลากลากกลับมานะครับ มันพุ่งชาร์จเอาตรงกลางคลองเลยนะ ตรงกลางเนี่ยนะครับทีนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นแม่คอกนะครับนะ จนว่าลากขึ้นมาแล้วก็ลูกมันเพิ่งถอยมาตรงกลางนี่ครับผมถึงได้เห็นนะ นี่ครับผมถึงได้เห็นนะว่าเป็นแม่คอกนะ ถ้าแม่คอกนี่ก็ผมไม่เอากลับแล้วกันนะครับสงสารนะปล่อยเขาไปดีกว่านะครับนะ นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อยเขาไปดีกว่านะแม่คอกนะ สงสารเขาแล้วกันนะครับเดี๋ยวตัวใหญ่ๆเรามีอีกเยอะ วันนี้กะว่าเดี๋ยวจะตีในช่องที่เคยได้ตรงตรงช่องข้างหน้านะครับ ดันตัวนี้มากัดก่อนนะหมายแตกเลยนะก็ต้องลงไปเอานะครับนะ ตอนแรกก็นึกว่าตัวเล็กกัดนะเหมือนตัวเล็กนะครับนะ กัดเหยื่อแล้วพาวิ่งเข้าจะวิ่งเข้าใต้สะพานนะครับนะ อ่าผมต้องรีบวัดเลยนะ วัดปุ๊บโอ้โหรู้เลยว่าไม่ใหญ่ไม่ไม่เล็กนะไม่ใช่ไม่ใหญ่เฮ้ย นี่ครับแต่ว่าแม่คอกนะเราสงสารเขานะโอเคครับเดี๋ยวเราปล่อยเขาไปนะนี่ครับดูไซส์ นี่ครับ ดูไซส์นะ นี่ครับ สวยๆเลยนะ โอเคครับเดี๋ยวปล่อยเขาไปนะ โชคดีแล้วแหละที่เจอผมนะถ้าเจอคนอื่นนี่ผมว่าเขาเอากลับนะ โอเคนะปล่อยแล้วนะครับ ไป โอเค บ๊ายบาย สุดยอดครับ ไซส์ใหญ่ เดี๋ยวเขามาหาลูกเขาเองนะเขาไปข้างหน้าเดี๋ยวเขามาหาลูกครับนะโอเคครับไปเราก็เสร็จภารกิจกลับบ้านได้ครับ หมายข้างทางนะนี่ครับ ข้างทางแท้ๆเลยนะ